ครับเรียบร้อย นะพร้อมนะครับ3 2 1 action
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกลิกนทีชัยชนะ สาขาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 4 หลังจากเราได้เรียนรู้ พื้นฐานของโดรน องค์ประกอบของโดรน กฎหมายเกี่ยวกับโดรน เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมควบคุมโดรน ซึ่งจะมีเนื้อหารายละเอียดดังต่อไปนี้ครับผม อันดับแรกก็คือการติดตั้งโปรแกรมภาษา Python การติดตั้ง IDE เขียนโปรแกรม การ เขียน environment ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเขียนโปรแกรม การติดตั้ง library แล้วก็ลงมือเขียนโปรแกรม แล้วก็ทดสอบโปรแกรมนะครับ อันดับแรกเลยคือการติดตั้งโปรแกรม Python นะครับ ขั้นตอนติดตั้งบน Windows 11 ครับ ดาวน์โหลด Python มาโดยตรงจากเว็บไซต์ www.python.org/download หรือ /windows ได้เลยนะกดปุ่มดาวน์โหลดก็ติดตั้งได้ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น Python 3.13.7 นะครับ หรือไม่งั้นก็จะค้นหาจาก Google โดยพิมพ์คำว่า Python วรรคดาวน์โหลดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีดาวน์โหลด Python เป็นภาษา Python ให้เราดาวน์โหลดมาได้เลย คลิกได้เลยนะครับ จากนั้นมาก็จะขึ้นมาจะเป็น Python 3.13.5 เราไม่เลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ เราไปเลือกที่เมนูด้านบนที่เป็นสีน้ำเงินด้านบนเขียนว่าดาวน์โหลดครับ ก็จะได้เป็น Python ล่าสุดคือ Python 3.13.7 นะครับผม ต่อมาเราติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งโดยการคลิกเข้าไปตามชื่อไฟล์ แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้ของผมเคยติดตั้งแล้วมันก็จะว่าจะอัปเกรดไหม อันนี้เราไม่ต้องอัปเกรด เราก็เลือก Customize ไปเลยนะครับ Installation เข้าไปก็จะมี Optional Feature พื้นฐาน ลักษณะที่จะใช้ก็ เลือกทั้งหมดเลยครับ จากนั้นก็คลิก Next ครับผม Advanced Option เราก็เลือกตาม Default เราก็คลิก Install เลย ถ้าเราพอใจตรงนี้เราก็คลิก Install คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็จะติดตั้งโปรแกรมเกี่ยวกับ Python ให้เรานะครับ ก็จะดำเนินการใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการติดตั้ง ช่วงนี้ต้องต่อเน็ตนะครับ ถ้าเราไม่ต่อเน็ตมันก็จะใช้การไม่ได้นะครับ ก็ เลื่อนไปเรื่อยนะครับ มันมี progress bar จากนั้นก็ Setup was successful ก็จะสำเร็จ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าติดตั้งสำเร็จแล้ว แล้วก็จะมีเมนู close ให้ใช่ไหมครับเรา close ไปนะครับผม เมื่อ close เสร็จแล้วเราจะมาต้องตรวจสอบว่าหลังจาก ดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งแล้วเราก็ต้องตรวจดูว่าติดตั้งมี เสร็จไหมเราก็เลือกที่ Command Prompt Command Prompt ของเราเราจะใช้ PowerShell ก็ได้หรือ Command Prompt โดยตรงก็ได้นะ เราใช้ Command Prompt ในที่นี้นะครับเราพิมพ์ cmd ก็ได้นะครับที่ค้นหานะครับพิมพ์ cmd นะครับแล้ว enter ไปก็ขึ้นมาเป็นสีดำนะครับ พิมพ์คำว่า python ขีดขีดวรรคนะครับ python วรรคขีดขีดตัวเล็กหมดนะครับวรรคขีดขีดเวอร์ชันหรือจะใช้ตัวย่อสั้นๆว่า py วรรคขีดขีดเวอร์ชันก็ได้นะครับ ก็จะแจ้งผลลัพธ์ว่าเป็น Python เวอร์ชันอะไรในที่นี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดของณวันนี้คือ Python 3.13.7 นะครับผม ลองดูนะครับที่หน้าจอ Command Prompt ก็จะมีสังเกตได้ว่า ตรง Python นะเราพิมพ์ Python ตัวเล็กทั้งหมดวรรควรรคขีดเวอร์ชันก็จะแจ้งบรรทัดถัดมาว่า Python 3.13.7 ครับอย่างนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จในการติดตั้งแล้วสามารถใช้งานได้แล้วครับโอเคถือว่า น่ายินดีแล้วครับติดตั้งได้แล้วหนึ่งอันต่อมาที่ แนะนำว่าจะต้องทดสอบการติดตั้ง PIP ก็คือ pip นะ เพื่อที่จะติดตั้ง library หรืออื่นตัวอื่นนะครับ ของ Python จะติดมาให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ถ้าจะอัปเกรดก็จะมีคำสั่งอัปเกรดให้แต่ตอนนี้เอาพื้นฐานก่อน แล้วเราก็มาต้องสร้าง virtual environment เพื่อที่จะเวลาเราไปใช้ที่อื่นนะครับเขาใช้คำสั่ง venv เมื่อเอาไปใช้ที่อื่นแล้วเราจะสามารถ ยังเหมือนเดิมนะอย่างนี้จะดีกว่าคำสั่งตรวจสอบเวอร์ชัน pip ก็คือ pip วรรคขีดขีด dash dash นั่นแหละครับเวอร์ชัน แล้วก็ enter เพื่อเอามาติดตั้งตัวอื่นตัวอย่างเช่น pip install request เป็นต้นนะครับอันนี้คือให้ดู ต่อมาการสร้าง virtual environment นะก็คือใช้คำสั่ง python วรรคขีด m วรรค venv วรรค myvenv ตัว python ตัวคำสั่งเนี่ยใช้คำว่า python เลยโดยตรงเลยฮะไม่ต้องใช้ตัวย่อนะครับวรรคขีด m venv นี้ก็ต้องใช้ venv เลยครับส่วน my venv นั้นเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่เราตัวท้ายนะครับ my venv ตอนนี้ทีนี้เราตั้งชื่อว่า my venv ให้เพื่อเป็น ให้สอดคล้องกันนะครับ my venv เสร็จแล้วเวลาจะเรียกใช้งานเราก็ต้องใช้ my env ด้วยในทีนี้เราจะใช้ my env เพื่อจะให้มัน activate โดย พิมพ์ตรง command prompt ว่า my env backslash script s ตัวใหญ่ script ก็เติม s slash activate ก็มันจะทำงานได้นะครับณที่นี้นะ เช่นตัวอย่างที่ผมใส่ครับ pip ใน command prompt วรรคขีดเวอร์ชันนี่เป็นการตรวจสอบเวอร์ชัน pip ก็เป็นเวอร์ชัน25.2 นะครับ ต่อมาการติดตั้ง VS Code นะครับ Visual Studio Code ของ Microsoft ให้ใช้ฟรีนะครับเป็น editor ที่ใช้เขียนโปรแกรมที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกครับ สำหรับเขียนภาษา Python แต่ก็จะมีเขียนภาษาจาก Python โดยตรงครับ PyCharm Community ของบริษัท JetBrains ครับอันนี้เราสามารถติดตั้งได้ใช้ฟรีเช่นกัน ในที่นี้เราจะติดตั้ง VS Code ให้เขียนโปรแกรม Python นะครับ ก็เข้าไปที่ Google ก็พิมพ์คำว่า VS วรรค Code วรรคดาวน์โหลดนะเลือกตัวแรกเลยดาวน์โหลด VS Code นะครับ ต่อมาเราก็คลิกเลือกดาวน์โหลด for Windows นะเราก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ ไปคลิกตรงดำๆเนี่ยครับ คลิกเลยติดตั้ง จากนั้นมาให้คลิกขวาที่ชื่อไฟล์แล้วก็ให้เลือก Administrator พอติดตั้งปั๊บก็จะถามว่าจะติดตั้งเป็นแบบ Administrator ไหมเพื่อใช้ทุก user เราตอบโอเคก็เลือกเลย คลิกโอเคเสร็จแล้ว ก็จะขึ้น หน้าจอ Windows บอกว่าจะ ยอมรับเงื่อนไขในการติดตั้งไหม เราก็ตอบว่า I agree the agreement ยอมรับเงื่อนไขในการติดตั้งในครั้งนี้ เราก็ ถ้าไม่เลือกก็จะติดตั้งไม่ได้ครับ เราก็ไม่ต้องติดตั้ง เราเลือกติดตั้งแล้วก็ต้องตอบ next โอเคพอ next เสร็จแล้วเราก็จะมีรายละเอียดว่าเราจะติดตั้งอย่างนี้นะ จะเลือกรายละเอียด ที่ desktop ใส่นู่นในนี่เพิ่มใน environment อะไรต่างๆนะครับเราติ๊กให้หมดเลยทั้ง5 checkbox นะแล้วจากนั้นเราก็คลิก next ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมต่อๆไปครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะบอกว่ารายละเอียดฉันจะติดตั้งอย่างนี้โอเคนะตามรายละเอียดเราก็คลิก install เพื่อติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ จะดำเนินการติดตั้งจนกระทั่งเสร็จสิ้นนะ นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นตอนติดตั้งครบถ้วนแล้วนะครับ ได้ทั้ง Python ได้ทั้ง VS Code แล้วในการ coding แล้ว ต่อมาการติดตั้ง library เพื่อที่จะควบคุมโดรน อันนี้สำคัญมากๆ โดรนที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมครั้งนี้ใช่ว่าทุกตัวจะเขียนโปรแกรมได้ เราจะใช้โดรนที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือโดรนที่ชื่อว่า Tello โดยใช้คำสั่ง pip เพื่อติดตั้ง library pip วรรค install นะ หรือว่า DJI Tello Pi นะเราคลิกตรงนี้นะครับนี่คำสั่งนะอันนี้ให้รู้ทฤษฎีก่อนปฏิบัติเราค่อยมาลงมือติดตั้งที่ตรงนี้นะ command prompt นะที่จริงแล้วต้องติดตั้ง ก่อนจะติดตั้ง pip install DJI Tello .py นั้นเราจะต้อง สร้าง virtual environment ก่อน หรือบางที pip เรามีปัญหาเราอาจจะต้องอัปเกรดตรงนี้แหละครับ อาจจะต้องใช้ python .exe -m pip install --upgrade pip pip อันนี้เป็นการอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด เพื่อจะเป็นจาก 24.3.1 ก็จะเป็น 25.2 ซึ่งผมเป็น 25.2 อยู่แล้วนะครับ ผมเอาให้ดูว่า pip ของแต่ละคนแตกต่างกันเป็นอย่างไรใช่ครับ หลังจากนั้นมา ติดตั้ง environment ดีกว่าโดยการสร้างโดยใช้คำสั่งดังนี้ก็คือ python วรรค -m วรรค v Venv ก็คือ virtual environment วรรค my env แล้วเมื่อติดตั้งเสร็จ enter เสร็จมันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่ามันสร้างเสร็จแล้ว แต่มันสร้าง environment ชื่อ my env เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เรา แต่เรามองไม่เห็นครับ ต้องเข้าไปดูที่โฟลเดอร์จริง ๆ แต่ตอนนี้อยู่ใน command prompt มันมองไม่เห็นนะครับ จากนั้นเราจะต้อง activate เพื่อจะเอามาเขียนเพื่อให้มีอยู่ด้านหน้านะว่ามี my env โดยใช้คำสั่ง my env virtual environment ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย backslash script s ตัวใหญ่แล้วเติม s ตัวต่อท้ายด้วยคำว่า script เนี่ย s เล็กอยู่ข้างหลัง s ใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้ว script backslash activate และ enter จากนั้นมันก็จะมีตัวด้านหน้าขึ้นมาครับ ต่อมาเราจะหลังจากได้ทุกอย่างแล้วครับ ติดตั้ง Python แล้วติดตั้ง VS Code แล้วเช็ค Library ติดตั้งเรียบร้อยต่างๆแล้ว เราจะมาเขียนโปรแกรมแล้วครับ การเขียนโปรแกรมเราจะต้องสร้างใน VS Code ในโฟลเดอร์งานของเราตรงนี้แหละครับเปิด VS Code ขึ้นมานะใช้ CMD บริเวณที่เราเก็บงานนะตรง path แล้วก็พิมพ์ CMD และ Enter มันก็จะ command prompt ขึ้นมาพร้อมกับให้เราพิมพ์ code code นะครับวรรคจุดและ enter ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของ VS Code บริเวณที่เก็บ environment ของเราต่างๆหมดไว้นะครับ เมื่อเข้าสู่บริเวณที่เห็น VS Code บนหน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้ source code ผมเขียนไปก่อนแล้ว เอาให้ดูเฉยๆว่าหลังจากรันจะเขียนโค้ดแล้วเป็นยังไง ให้ดูโครงสร้างนะครับเมื่อต่อมาเราก็มาเขียน source code ครับตั้งชื่อให้เป็นตามที่เราต้องการก็คือสื่อความหมายก็คือ drone_control.py ภาษา Python ต้องนามสกุล .py ครับนี่หลักการเขียนโปรแกรมควบคุมโดรนนั้นมันจะมีอยู่ตรงอันดับแรกนะครับหนึ่งก็คือต้องเชื่อมต่อโดรนก่อนเวลาเราเขียน method main ใช่ไหมครับต้องเขียนควบคุมโดรน เชื่อมต่อโดรน เชื่อมต่อโดรนเสร็จก็ต้องเชื่อมเช็คแบตเตอรี่นะมันจะเช็คแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เพียงพอจะขึ้นบินไหมหลังจากเช็คแบตเตอรี่เสร็จแล้วก็ดำเนินการขึ้นบินทำคำสั่งต่างๆ เมื่อทำคำสั่งต่างๆ เสร็จแล้วก็ลงจอดก็ถืออันเสร็จสิ้น นี่มาดูการเขียนโปรแกรมตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่ 1 เลย เราจะต้องเรียก library Tello นะโดยใช้คำสั่ง from เราจะตั้งชื่อว่า DJI Tello py เนี่ย import มาจากคลาสชื่อว่า Tello T จะต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ส่วนข้างหน้า from DJI Tello py นี่เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ต้องสื่อความหมายนะทีนี้ให้ตั้งชื่อตามนี้แหละครับ DJI Tello py จากนั้น import มาอีกตัวหนึ่งก็คือ import เวลา เพื่อจะมาจับเวลาว่าให้ทำนานเท่าไหร่ ก็ import วรรค time ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ time ครับ จากนั้นเราเริ่มเขียนฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน main def main main เนี่ย ภาษา Python จะเขียนอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะให้ความสำคัญกับการเว้นวรรค เคาะย่อหน้าอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องตรงกัน และจะบรรทัดเริ่มต้นจะต้องใส่ colon และ method จะต้องเป็นตัวเล็กนะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด colon ตามด้วยเชื่อมต่อเลยครับ Tello อันดับแรกสร้าง Object ก่อนนะครับ จาก class Tello เราตั้งการให้มันตั้งใจมาจาก class Tello ก็เลยต้องตั้งชื่อเดียวกันคือ Tello แต่เป็นตัวเล็กเท่ากับ Tello T ตัวใหญ่ method ต้องเป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเช่นเดียวกับคลาสเนี่ยวงเล็บเปิดวงเล็บปิด อันดับเรา mark เอาไว้เพื่อให้รู้ว่า อันนี้ตอนนี้เราสร้าง Object ขึ้นมาจาก class Tello ชื่อว่า Tello ตัวเล็ก จากนั้นเริ่มการเชื่อมต่อโดยใช้คำสั่ง connect tello connect วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ตอนนี้ connect database connect drone ได้แล้วนะครับคำสั่ง tello connect วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จากนั้น print f ก็คือ print แบบมีเช็คแบตเตอรี่ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์จุดใส่จุดด้วยก็ต้องใส่ f แบตเตอรี่ colon ปีกาเปิดปีกาปิดก็ใช้คำสั่งมาได้เลยครับ tello get battery วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ก็ตามด้วยปีกาปิด ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้ก็จะเป็นการเช็คว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากนั้นมา ขึ้นบินนะออกบินก็คือขึ้นบินเลยนะ tello take off take off ก็เป็น method สำหรับขึ้นบินนะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแค่นั้นเองสั้นๆนะครับ tello take off วงเล็บเปิดวงเล็บปิดขึ้นบินได้ แล้วก็ให้เวลาขึ้นบินกี่ millisec นะก็ถาม 1,000 millisec เท่ากับ1 second ใช่ไหม1วินาทีครับ time dot sleep หมายถึงให้ใช้เวลาประมาณสัก 2 ค่อยทำ คำสั่งอื่นครับ time dot sleep ใส่ 2 ก็แล้วกันครับ จากนั้นคำสั่งต่อมาหลังจากมันขึ้นบินไปแล้ว ก็จะขึ้นบินไปอยู่บนฟ้า หลังจากบนฟ้าก็ให้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวอะไรบ้างสำหรับตัวโดรน อันดับแรกคือ tello move underscore up วงเล็บ 50 นี่ก็คือ โดรนจะขึ้นบินสูงขึ้นไปอีก 50 เซนติเมตร จะวัดหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะครับ ตั้งแต่ 50 ถึง ตั้งแต่ 20 ถึง หลัก 500นะทีละครึ่งเมตรทีอะไรก็แล้วแต่เรานะใส่ตรงนี้ขึ้นไป tello sleep เวลาก็จะลดลง เอาแค่1ก็ได้หรือ 2 ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เป็นการตั้งเวลาอยู่ที่เราจะให้มันอยู่นานเนี่ยช้าจะให้บินขึ้นบนนานขนาดไหน จากนั้น tello move ขีด forward มันก็จะบินไปข้างหน้า ถ้าในวงเล็บเราใส่ 100 มันก็จะบินไป 100เซนติเมตรครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 100เซนติเมตรเราจะใส่ 500 ก็ได้แล้วแต่ท่าน time dot sleep เราก็ตั้งไว้สักหนึ่งก็พอนะอย่างที่ว่าเนี่ยตั้งเวลาพอ tello dot rotate underscore clockwise ใส่สัก90อันตรงนี้เป็นองศานะจะใส่ 90 องศา 30 องศา 50 องศาก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะเอากี่องศานะ360 องศาก็จะหมุนทั้งตัวเราเอาแค่ 90 ก็พอนะครับ time dot sleep เป็น 1 ก็พอนะครับ tello dot move underscore left ก็จะหมุนไปทางซ้าย ก็จะขยับตัวไปทางซ้ายไม่ใช่หมุนนะขยับตัวไปทางซ้าย 50 เซนก็ใส่วงเล็บ 50 หลังจากได้ทำกิจกรรมบนอัตโนมัติบนฟ้าขึ้นไปเรียบร้อย เราก็จะเอาลงจอดก็สามารถใช้คำสั่ง tello dot land นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดจำได้นะครับ ถ้าจะให้ขึ้นบิน tello dot take off วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ถ้าอยากให้ลง tello dot land ถ้าอยากไปทางซ้าย move left ไปทางขวา move right อยากขึ้นบน move up อยากลงล่าง move down นะครับ หมุนก็ clockwise โอเคนะครับถ้าอยากจะอื่นๆก็มีนะครับ เช่นการตีลังกาก็ flip flip left flip มีหลายคำสั่งนะครับ ที่เรายังเยอะที่เรายังต้องรู้เพิ่มเติม เอาสำหรับหลังจากเขียนไปแล้ว เราจะทำงานไม่ได้เลย เพราะบรรทัดแรกที่โปรแกรม Python จะตรวจสอบก็คือคำสั่ง if วรรค ขีดล่างขีดล่าง name ขีดล่างขีดล่าง เท่ากับวรรคเท่ากับเท่ากับวรรคหมายคำพูดวรรควรรค main วรรควรรค เขาเรียกอะไร underscore ไม่ใช่วรรคนะ underscore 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 main underscore แล้วก็ colon จากนั้นเรียกใช้ method main ที่เราสั่งเมื่อกี้ละ main ที่เราเรียกคำสั่งทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่การเชื่อมต่อโดรน การเช็คแบตเตอรี่ การขึ้น take off ขึ้นบิน การหมุน การอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่นี้ main วงเล็บเปิดวงเล็บปิด หลังจากเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมา เราสั่งให้มัน run ทำงานดัง save ด้วยนี่ลืม ท่านจะอย่าลืม save save และจะต้องอยู่ในที่จะ run พร้อมจะ run นะครับบรรทัดเดียวกันกับชื่อไฟล์ Python นะครับที่นามสกุล .py ก็คือคำสั่ง python วรรค drone _control .py ครับ เรียบร้อยนะครับ ของผมก็จบการนำเสนอครับ แล้วก็ เราได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรม ควบคุมโดรน ตั้งแต่พื้นฐานของโดรนเป็นอย่างไร นะกฎหมายเกี่ยวกับโดรน และองค์ประกอบของโดรน และก็การเขียนโปรแกรมควบคุมโดรน ตั้งแต่การเชื่อมต่อแบตเตอรี่ การติดตั้งภาษา การติดตั้ง อย่าลืมนะครับก่อนขึ้นบิน ก่อนจะทดสอบต้อง เปิดโปรแกรมโดรนก่อนนะครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้สำคัญแล้วก็สั่ง run ด้วย python -drone manager py ครับ หลังจากนั้นมาเราก็มีโอกาสพบกันในอีกในต่อไปครับ สวัสดีครับ